กับข้าวครับกับข้าว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ผัดเนยกระเทียมกันนะครับอ่าวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ก็คือเนยกระเทียมนะครับ นี่เป็นถาดอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้รสชาติหอมนะครับ เป็นสูตรที่บอกได้เลยว่าอร่อยนะครับทำกินแล้วก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับผม เริ่มต้นมาเราก็จะมา ใส่เนยกระเทียมนะครับ เนยกับกระเทียมนะครับ ลงไปผัดกับน้ำมันนะครับอ่าเพราะว่ามันจะทำให้หอมก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดไก่ให้สุกนะครับอ่า แล้วจากนั้นปรุงรสชาตินะครับ ใส่น้ำปลาน้ำตาลลงไปนะครับ อ่าพอไก่สุกแล้วเราก็จะได้ไก่ผัดเนยกระเทียมนะครับ แบบในคลิปนี้เลยนะครับ สีอาจจะจืดหน่อยนะ แต่ว่ารสชาตินี่คือหอมเนยกระเทียมอร่อยแน่นอนครับผมชิมเลยครับ อื้อหือบอกเลยว่าแซ่บ